นี้จะพามาชมส่วนสูงของเหล่าเสาหลักกันครับว่ามีใครสูงเท่าไหร่กันบ้าง จะเริ่มจากน้อยไปมากก็แล้วกันนะครับ คนแรกคือน้องโคโจชิโนบุนะครับเสาหลักแมลงเอวบางร่างเล็กส่วนสูงของน้องคือ 151เซนติเมตรครับคนที่สองน้องโทคิโทมุอิจิโร่นะครับเสาหลักหมอกโดยส่วนสูงของน้องคือ 160เซนติเมตรนะครับคนที่ 3อิกุโรโอบาไนนะครับเสาหลักอสรพิษสุดจี๊ดเพราะแอบรักแต่ไม่กล้าบอกนะครับส่วนสูงคือ 162เซนติเมตรครับคนที่ 4 น้องคันโรจิมิสริเสาหลักความรักคนสวยขาคนดีคนเดิมของแอดมินโดยส่วนสูงของน้องคือ 167เซนติเมตรครับคนที่ 5 โทมิโอกะกิยูเสาหลักวารีผู้น่านิ่งเข้าถึงยากส่วนสูงคือ 176เซนติเมตรครับคนที่ 6 เรนโงคุเคียวจูโร่เสาหลักเพลิงโดยส่วนสูงของเขาคือ 177เซนติเมตรครับคนที่ 7 ซาเนมิเสาหลักวายุโคตรเก่งโคตรตึงโดยส่วนสูงคือ 179เซนติเมตรครับคนที่ 8 อุซุยเทนเงนเสาหลักเสียงหน้าหล่อกล้ามโตเมีย 3 คนโดยส่วนสูงคือ 198เซนติเมตรครับคนที่ 9 ไอ้น้องคนนี้มาปิดเกมอีกแล้วฮิเมจิมะเกียวเมเสาหลักหินผานะครับส่วนสูงคือ 220